สวัสดีลูกเพจทุกๆท่าน และผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมัน ออนนาบูพ่ายกับด้านคาสคูไป 2-3 ฮันโนเวอร์เสมอกับทางด้านของเอเวอร์เบิร์กไป 2-2 ไกเซอร์สลาวเทิร์นพ่ายกับด้านซังเปาลีไป 1-2 เวลเฮนนะครับเสมอด้านมักเดนเบิร์กไป 1-1 และฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟเอาชนะด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 1-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร โอซาซูน่าบีเอาชนะด้านซีดีตู เคลาโนนะครับไป 2-1 เอสปันยอนเอาชนะด้านของอันวาค่าไป 1-0 อันตินาบาแบรมนะครับเอาชนะด้านของบันโดซีไป 6-0 บากินนะครับพ่ายกับด้านพาวเซน2ไป 0-1 เลอันมาดริดกันติยาเอาชนะด้านเลกาเนสไป 2-1 จีเซโกเบียนาพ่ายกับด้านเลอันอาวิล่าไป 1-2 <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ อันเวกาเสมอกับทางด้านซีดีมาฟาไป 3-3 กัตเวกนะครับเสมอทางด้านโคนินคริสเคอร์ไป 0-0 เอาบวกเอาชนะด้านของ SSV ยาเลเกสเบิร์กไป 3-2 เชตาโอนะครับพ่ายกับด้าน SD อมอเรเบต้าไป 1-2 กุลกากร FC พ่ายกับด้านโปลิเทโรไป 1-2 BK เฟมพ่ายกับด้านโลสกิลไป 0-2 ตูลูสเอาชนะด้านโอซาซูน่าไป 2-1 คาวาซากิฟอนตาเล่พ่ายกับด้านไบเยิร์นมิวนิกไป 0-1 เอเลนาโตรันเสมอด้านวิกคินนะครับไป 0-0 ลิชโชตนะครับเสมอกันด้าน BK อวตารไป 3-3 LNTU เอาชนะด้านเลอันโอเบโดนะครับ B นะครับไป 2-1 วิลเลียม2นะครับพ่ายกับนัดสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไป 0-3 อันตันยาสเปอร์พ่ายกับด้านชีวัตสเปอร์ไป 0-2 แอสตันยูไนเต็ดเสมอฮาริเฟกไป 2-2 SCG เมืองทองครับเอาชนะด้านทูแบงคอกยูไนเต็ดไป 4-1 มิววอลพ่ายกับด้านฟอร์ทูน่า ซิตาร์นะครับไป 1-2 KVSK ลอมเมลเอาชนะด้านของ PSV ยุวชนไป 6-1 FC ออสเอาชนะด้าน AZ อักมายุวชนไป 3-1 อาร์มาเนียเบลิเฟลเอาชนะด้านของ TSV เชไตบักไป 3-1 ชาวต้านแอตแลนติกพ่ายกับด้านอบดีนไป 2-3 โคโลนเอาชนะด้านเอสเบเก้เอาไป 2-0 เอมโปลีเอาชนะด้านลิวไป 2-1 ด้วย ขอประทานอภัยครับ MS ฟาวด้วยบวกนะครับเอาชนะด้านเดอะกัฟส์ครับไป 2-1 อูทักเอาชนะด้าน OFI เคเต้ไป 2-0 ไบเอาชนะด้านของสตาร์คริสเตียนเซนไป 5-1 เกนาโวลูกันเอาชนะด้านของอินเตอร์ ขอประทานอภัยครับอินสติตูเด้นะครับไป2-0 เคโมเนเซ่เสมอกัสแท็บนะครับไป1-1 เอาบวกนะครับเอาทางด้านของอาแจกอัมสเตอร์ดัมไป3-1 โคเลอร์ไลนะครับเอาทางด้านของ RFC ไป4-0 โคนิงเกนเสมอเอมเมนไป1-1 บัมลี่มุนยูไนเต็ดพ่ายกับด้านอันเนนยูไนเต็ดไป0-1 ซิมเพนแฮมทาวเอาชนะด้านของมาร์คแฮมทาวไป2-1 บอนเคียนะครับพ่ายกับด้านคาริกเรนเจอร์ไป0-3 บังเกอร์เอาชนะด้านลินฟิลด์ FC ไป2-1 เอสเบิร์กเสมอเฟมัสอเมเจอร์ไป2-2 วอฟบวกเสมอทางด้านลองไป1-1 นิวพอร์ตเคาน์ตี้เสมอทางด้านเชอร์เนมทาวไป1-1 โบเนอร์เลจิทาวเอาชนะด้านของชิเชสเตอร์ซิตี้ไป4-1 เซลติกเสมอวูฟแฮมตันไป1-1 ทาวชิปโรสนะครับเอาชนะด้านไกเซอร์ชิปไป1-0 อูดิเนเซ่พ่ายกับด้านยูเนียนเบอร์ลินไป0-1 นิวทาว AFC เอาชนะด้านนันทวิสทาวไป4-1 คาโคเวียคาคอฟเสมอพาเจียนีน่าไป0-0 เอสฟาซานเฮาเซนเสมอดัมสตัดไป0-0โบเลนดัมเอาชนะเลเมียนะครับไป2-0 ฮอฟเฟนไฮม์นะครับเสมอกาสโกเลนเจอร์ไป2-2 กาวิทเอาชนะด้าน FC เทสตาไป3-0 พีวูทาวชนะด้านกิมบี้ทาวไป1-0 คูซอนแอคตันนะครับพ่ายกับด้านฮาริเฟกทาวไป0-1 เอ็กเชสเตอร์ซิตี้พ่ายกับด้านโคเวนทรีซิตี้ไป1-2 เฮอร์ลินจีโบโลพ่ายกับด้านเซนต์อันบันนะครับไป1-2 กุยเซลี่เสมอฟาสเลไป1-1 ฮันเดอร์ฟิลด์นะครับเอาชนะด้านของเฮโลวีนไป1-0 มิดเดิลสโบเสมอโอแซไป2-2 นอริซิตี้เอาชนะด้านโอลิมเปียกอสไป2-0 นิวลี่ซิตี้เอาชนะด้านวอลเลนพอยต์ไป1-0 โลเดลเอาชนะด้านแบนฟอร์ดซิตี้ไป1-0 ลินคอนพ่ายกับด้านลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดไป0-3 มีตันคินดอนพ่ายกับด้านนอร์ทแฮมตันทาวไป1-3 เวสตัน เฮอร์เฮมนะครับเอาชนะด้านของเฮสตันยูไนเต็ดไป4-3 สคันทอปยูไนเต็ดเอาชนะด้านเบอร์ตันอัลเบียนไป2-1 เอคิงตันสเตลี่เอาชนะด้านยอร์กซิตี้ไป2-0 บันบุรียูไนเต็ดเอาชนะด้านไมเดนเฮดไป1-0 บัลลี่เอาชนะด้านคูเล็กซันดาไป2-1 บาโลเอาชนะด้านนิโคลสันยูยิเบตไป4-1 AFC เทสฟอร์ดนะครับเสมอทางด้านคินเดอร์มินสเตอร์ไป0-0 สตีฟเนตโบโลเอาชนะด้านทอตแนมฮอสเปอร์ยูยิเบตไป4-0 บิลเลอร์เคทาวเอาชนะด้านดัตฟอร์ดไป1-0 คาไลยูไนเต็ดพ่ายกับด้านดันยียูไนเต็ดไป0-2 บอแฮมวูดเอาชนะด้านอาร์เซนอลซีไป2-1 เยสทาวน์นะครับพ่ายกับด้านบาสซิตี้ไป0-2 TUS โคเบรนเสมอวิตอเรียโรสพอยต์นะครับไป1-1 ดาร์บี้เคาน์ตี้พ่ายกับด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-3 วีคอมวันเดอร์เลอร์เสมอคาร์ดิฟซิตี้ไป0-0 แบ็กเบิร์นโลเวอร์พ่ายกับด้านคิโรนาไป2-3 คอกบันด้าพ่ายกับด้านบัลเลเมเน่ ไป1-2 บอลสมัตพ่ายกับด้านอาตาลันตาไป1-3 บอลวาเลดีมันลาสนะครับพ่ายกับด้านของดันเก้นนอนไป0-2 เซาท์แฮมป์ตันพ่ายกับด้านเอเซอักมาไป0-1 ไฟบวกเสมอสตาร์บุกไป2-2 อันเฟนตันทาวเอาชนะด้านไมเคิลโอเวอร์สปอร์ตไป2-0 แบมเบอร์ไบพ่ายกับด้านเวลลิงตันทาวไป0-2 แบ็คแฮมทาวพ่ายกับด้านเวลลิงยูไนเต็ดไป2-3 บีชอปสต็อปฟอร์ดพ่ายกับด้านซิตติ้งบอลนะครับไป0-5 แคนเวย์ไอแลนด์พ่ายกับด้านโบเววิสซี่ไป0-2 โฟสโตนนะครับเอาชนะด้านไฮทาวไป5-1 เฮนดอนเสมอเซนต์อีฟทาวไป2-2 เลมิงตันเอาชนะด้านลูเชลไป2-0 โมเซพ่ายกับด้านเมโทรโพลิเทนไป1-4 <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ เลดดิสยูไนเต็ดพ่ายกับด้านเฮเลฟอร์ดไป0-2 ซอบิลลี่นะครับพ่ายกับด้านแฮมตันไป0-2 สแตมฟอร์ดนะครับเสมอบอสตันไป1-1 แทมเวิร์สนะครับเอาชนะด้านบาเวลไป2-0 วิสเนสนะครับเอาชนะด้านของแลนเคเตอร์ไป1-0 บูโรนเสมอลองบีนะครับไป2-2 ดาเกนแฮมนะครับพ่ายกับด้านจิลลิงแฮมไป0-1 ดอนคาร์เตอร์เอาชนะด้านพอร์ตเวลไป1-0 ไฮเอฟซีเสมอสเตลลี่บิดไป1-1 ฮาเวนวอเตอร์ลูวิสนะครับพ่ายกับด้านวอสกิ้งไป1-3 ฮันซิตี้เสมอน้องไป1-1 โฮแฮมพ่ายกับด้านเมนฟิลด์ทาวไป0-3 พอร์ตสมัตพ่ายกับด้านบริสตอลซิตี้ไป0-1 ปีเตอร์โบโลเอาชนะด้านเบอร์มิงแฮมไป3-2 นูเนียตันนะครับพ่ายกับด้าน FC United of Manchester ไป0-5 ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเอาชนะด้านควีนพาร์คเรนเจอร์ไป5-0 ทอนบิดแอนเจลเอาชนะด้านมาร์เก็ตไป1-0 เลดดิ้งพ่ายกับด้านสวอนซีซิตี้ไป0-4 AFC ฟิลเอาชนะด้านซัลฟอร์ดซิตี้ไป 0 บาร์เน็ตเอาชนะด้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป2-0 โซลีฮันนะครับพ่ายกับด้านวอร์ซอไป0-3 ชูบิลี่ทาวน์เสมอนอตเคาน์ตี้นะครับไป1-1 สวีดอนนะครับเอาชนะด้านพีมัสอาไกไป3-1 ชัตตันยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านของอันเดอร์ช็อตทาวไป0-1 สลอทาวเอาชนะด้านแบนเนลทาวไป4-0 โรดาเจซีเอาชนะด้านออสเทนเด้ไป2-1 ซันเดอร์แลนด์เสมอมายองกาไป1-1 แบ็กพูลเอาชนะด้านฮิเบเนียนไป3-0 วิเซนซ่าเสมอคอเดียนเซ่ไป1-1 FC ไอเฟนเสมออันเดอร์เลต2ไป2-2 เกอร์นอฟพ่ายกับด้านโรเดลเวลอนไป0-2 บอมลี่พ่ายกับด้านคาเลทาไป1-2 สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้เอาชนะด้านเพตันนอตเอ็นไป2-0 สโต๊กซิตี้พ่ายกับด้านเอเวอร์ตันไป0-1 โคเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะด้านเลตันโอเลียนไป2-1 เบลลี่พ่ายกับด้านอีสไลท์ไป2-3 โบตันวันเดอร์เลอร์เอาชนะด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป4-3 มอร์แคมพ่ายกับด้านวีแกนแอตเลติกไป0-2 เชฟเวนเดย์พ่ายกับด้านลูตันทาวไป1-2 พอร์ตทาดาวพ่ายกับด้านโลเกลนะครับไป1-2 อัสตันนะครับพ่ายกับด้านเวคิงตันไป0-3 บาร์ฟอร์ดนะครับเอาชนะด้านนอร์ทเฟอร์รีบายไป4-0 แบนฟอร์ดทาวน์พ่ายกับด้านควีนพาร์คเรนเจอร์ U21 ไป1-2 ชิปติ้งเอาชนะด้านของเอิร์สบาเวเดไป3-0 เอฟฟริตยูไนเต็ดนะครับพ่ายกับด้านเชลซี U21 ไป2-6 โกปอสโบโลเอาชนะด้านฮาร์รี่วินนีไป6-0 ฮอตแฮมพ่ายกับด้านวอตติ้งไป0-3 ลูฟเบอร์ไดนาโมเอาชนะด้านเชสเตอร์ฟิลด์ U23 ไป4-0 มอลลี่ AFC เอาชนะด้านโคชิลทาวไป3-0 ขอประทานอภัยครับลันคอนลินเน็ตนะครับพ่ายกับด้านเซาท์พอร์ตไป0-2 เชฟฟิลด์ FC เอาชนะด้านมันล็อกทาวไป4-1 สแตฟฟอร์ดทาวเอาชนะด้านเบอร์เวิร์สไปยูไนเต็ดไป3-0 เวสต์ฟิลด์เสมอเควันเดอร์ไป1-1 วอตโซทาวพ่ายกับด้านฮาร์เบอร์ทาวไป1-2 สตูดการ์ดพ่ายกับด้านโบรุสเซียมิเชนกัมบักไป1-5 UN เกียร์เจงเอาชนะด้านของลาแลนนะครับไป3-0 จิวเนเซ่นะครับเอาชนะทางด้านของ เบสโบสนะครับไป3-2 เก่งกองพ่ายกับด้านแบดไป0-1 SK ซาบี้เสมอจีครานะครับไป2-2 เจียน่านะครับพ่ายกับด้านโนวาร่าไป0-2 ปาม่าเอาชนะด้านของโบคุมไป1-0 ทัวพ่ายกับด้านเกงมงฟุตไป0-1 ชิวาสนะครับพ่ายกับด้านอาซินาโนไป0-1 อาเลโซเอาชนะด้านของตาสเตเวเล่ไป3-2 ปาปินะครับเสมอด้านมาโซนะครับไป2-2 ปารีส FC พ่ายยักซิโอไป1-2 เลจิน่าเอาชนะด้านของเลเวนเต้ไป3-0 ลอริยองเอาชนะเลออาร์ไป2-0 บูชดนะครับเอาชนะทางด้านของลาสนิกสกี้ไป2-1 วาเซอร์นะครับเอาชนะทางด้านของกราฟิงคาไป2-1 คาซิมบาซ่าพ่ายกับทางด้านอันอาราบีไป0-1 อัตโคลีเอาชนะทางด้านของโตเลนติโนไป5-0 1860 มิวนิกพ่ายกับด้านสตุตการ์ดไป0-2 เบเชลนะครับพ่ายกับด้าน SNK วูสอาวานะครับไป0-3 กาเซนแทบเสมออิสตันบูลสเปอร์ไป1-1 ลิมินีเอาชนะทางด้านของวิกเตอร์ซานมาริโนไป2-0 สโลโบดานะครับเอาชนะทางด้านของโบลัสไป2-1 SFS โบลัสนะครับเอาชนะทางด้านของมิดี้ไป1-0 อเวลิโนเอาชนะทางด้านของชิตี้ไป2-0 สปอร์ติ้งคีกอนเสมอปูกอสไป1-1 กัมโปสนะครับเสมอทางด้านลาซิ่งไป0-0 ลาดิดนะครับพ่ายกับทางด้านดูลาวาไป1-2 อาลงเซ่เสมอ US กงกาโนไป1-1 กองเสมอเถาวัน US ไป2-2 เรียอันโซซิดัดเอาชนะด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป1-0 ซาโตรูเสมอซาโมนิออไป1-1 อองเช่เสมอบอกโดไป1-1 เดนาโมบันเซโวเสมอทางด้านของซาวาด้านะครับไป1-1 โฟซิโนเน่เสมอซาแลนิตาน่าไป1-1 มอน ตาเลเกนะครับเสมอด้านเฟฟไป1-1 มารินาเนจีเนสนะครับเสมอด้านเกรสไป0-0 แลนเอาชนะด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป3-1 อาเมียงนะครับเสมอเม็ดไป0-0 ดียงเอาชนะด้านอาซี่ไป4-1 บียาริอัล U19 เอาชนะด้านอาร์เซนอล U19 ไป2-1 นาโปลีเอาชนะด้านฮาเตสเปอร์4-0 วันโนโดกี้นะครับพ่ายกับด้านของ โกเบอร์เชนนะครับไป0-1 แอตเตลาสนะครับเสมอทางด้าน PAE อะโตมิสตอสไป1-1 MVV มัตทิสเสมอทางด้านของปาโลนะครับไป0-0 บาลาเอโดนะครับพ่ายกับด้านเอบาไป0-3 บาเตียเอาชนะด้านเวโรนาไป3-1 โวลอสนะครับเสมอทางด้านพานาทิไนกอสนะครับไป0ประตูขอว่าทำครับ1-1 โฟเรียนานะครับเสมอทางด้านบีคีคาร่านะครับไป1-1 เลอันยูนิโอนเอาชนะทางด้านของ SD โลโกเนสไป4-0 ลาซิ่งซานันเดเอาชนะด้านอูเอสกาไป1-0 อาบาเซนเต้พ่ายกับด้านของเอลเดนเซ่ไป2-3 มิลันเดสเอาชนะด้านเรียวบายาโดลิดไป1-0 กาเปเลนนะครับเสมอรีอาสไป2-2 บาเลเซียเอาชนะด้านอาราเบสไป2-0 ดูซ่านะครับเสมอทางด้านสปาร์ตานะครับไป2-2 กายาลี่เอาชนะยูเวนตุส U23 ไป3-0 บัว FC เสมอกับทางด้านเบอร์เกอร์ลัสไป0-0 กิมนาสติกเอาชนะทางด้านของแอตเลติกบินบาบีไป2-1 อีสเสมอกับทางด้านของแฟซูสนะครับไป1-1 โทเพนเซ่พ่ายกับด้านอันฮาสเฮมนะครับไป1-2 สตาร์วันลัวเสมอเลสตาไป1-1 USL ดันคอกเสมอทางด้านวอลเซียนไป2-2 นูมาเซียชนะเลอันโซซิดัดบีไป4-0 <coughs> ขอประทานอภัยอีกครั้งครับ จูเปเตอร์นะครับเสมอยูเนียนแลงเกโอไป2-2 ลูซีเทเนียเอาชนะปากอสไป2-1 เยด้าพ่ายกับด้านเตลูเอลไป0-1 UEO ลอสพ่ายกับด้านซาบาเดไป0-2 แอตเลติโกบาเลเลสเสมอมายอร์กา2ไป1-1 ลาซิ่งเดอะฟอร์เลออสนะครับเอาชนะบอนเตเบคราไป5-1 NK เซลิกเสมอกับด้านของ HNK ซิเบนิกไป0-0 กาลาเฮราพ่ายกับด้านคูทูรัสไป0-1 คาโตย่านะครับพ่ายกับด้านเลเคอร์ติโบไป0-1 เรียวซาราโกซาพ่ายกับด้านแลนไป0ขอประทานนะครับ1-2 กิมนาติกพ่ายกับด้านอันดอร่า CF ไป1-2 สปอร์ติ้งบาก้าเอาชนะด้านนี้ไป2-0 อีซ่านะครับเอาชนะทางด้านของเพนยานะครับไป4-0 โตรันนะครับพ่ายกับด้าน CD เอลบาโลนะครับไป0-1 เซตาบิโกเอาชนะโอลิมปิกลียงไป1-0 CF ตาลาบานะครับเสมอทางด้านเลกาเนสบีไป0-0 คันดัสนะครับเอาชนะทางด้านของ SL เบนฟิก้าบีไป3-1 ปอโต้เสมอราโยวิกาโนไป1-1 ซิลลาน่านะครับเสมออันเจซีลาสไป1-1 มูโน่พ่ายกับด้าน CAM ขอประทานนะครับ UCAM นะครับมูเซียไป1-5 แอตเลติโก ฟิลโบนิวโวนะครับพ่ายกับด้านบาดาโฮสไป0-3 เจนัวนะครับเอาชนะด้านโมนาโกไป1-0 ซีดีมอนติโคพ่ายกับด้านเมริดาไป0-1 AD อันคอคอนเอาชนะด้านของ CF เรโยนะครับไป1-0 และ CD ลีนาเลสนะครับเสมอทางด้านเลอันเบติส2ไป1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลสกอตแลนด์ลีกครับไอยูไนเต็ดเอาชนะด้านอันลัวไป6-0 ฟันเคิลเอาชนะปีเตอร์เฮดไป4-1 ฮามิตันนะครับเสมอทางด้านโดฟเรนเจอร์ไป2-2 กีนอฟมอร์ตันเอาชนะด้านอีดีเบิร์กนะครับไป4-1 วอนนี่ลิกส์โรดพ่ายกับด้านแอนดี้ยูไนเต็ด0-1 อันเวียนโลเวอร์พ่ายกับด้านคิมานอกไป1-2 ควีนพาร์คนะครับพ่ายกับด้านควีนออฟเซาไป1-2 อาร์บอตนะครับเอาชนะด้านมอนโทสไป3-0 เซนต์จอห์นสโตนพ่ายกับด้านสเตลิงอันเบียนไป0-4 แพทริกทิทเทอร์เอาชนะด้านสปาร์ตันไป2-1 ลิวิงตันเอาชนะด้านคายไป1-0 ลอร์ดเคาน์ตี้เสมอทางด้านคายฮาร์ดไป3-3 แอตนันแอตแลนติกพ่ายกับด้านเลดโลเวอร์ไป2-3 มาเทอร์เวลเอาชนะด้านอีฟไฟไป3-0 และเซนต์เมเลนนะครับเอาชนะด้านของเฟอร์ฟาสแอตแลนติกไป4-0 มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ 2023 ขอประทานอภัยนะครับ เป็นผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ 2023 นะฮะ สวีเดนนะครับเอาชนะด้านอิตาลีไป5-0 ฝรั่งเศสเอาชนะด้านบราซิลไป2-1 และปานามาพ่ายกับด้านจาเมกาไป0-1 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ยังไงฝากทุกท่านนะครับ เข้าไปกด ไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ที่เพจ Facebook นะครับ ผลบอลรายวันกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ